แจ้งยอดรับยอดจ่ายฌกส.อสม.รอบจ่ายเดือนมีนาคม 2566 พี่น้องอสสอสมที่รักและเคารพครับ สมาคมฌกส.อสม.แห่งประเทศไทยนะครับ ได้แจ้งแล้วนะครับสมาชิกเสียชีวิตและก็สมาคมได้รับเอกสารคำขอรับเงินตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับซึ่งมีรายละเอียดดังนี้นะครับ จำนวนสมาชิกส่งหักเงินสงเคราะห์นะครับ 1,332,762 คนนี่น่าจะเป็นสมาชิกฌกส.ที่เยอะที่สุดนะครับเยอะที่สุดน่าจะมากที่สุดในประเทศไทยด้วยนะครับลอง ศึกษารายละเอียดดูนะครับเห็นหลายๆท่านก็พูดอย่างนั้นนะครับ และ จำนวนสมาชิกนะครับที่เสียชีวิตรอบจ่ายเดือนมีนาคม 66 นะครับก็คือ792 ราย792 รายยอดหักเงินสงเคราะห์ต่อ1ผู้เสียชีวิตเดือนมีนาคม 66 นะครับเท่ากับ41 สตางค์นะครับเท่ากับ41 สตางค์ดังนั้น จำนวนเงินสงเคราะห์ที่หักจากสมาชิกซึ่งจะหักในวันที่15 มีนาคม 2566 นะครับ เท่ากับ324 บาท 72 สตางค์จำนวนเงินสงเคราะห์โดยประมาณที่ทายาทจะได้รับเท่ากับ 546,432 บาท 42 สตางค์ครับ โดยสมาคมจะทำการหักเงินสงเคราะห์ นะครับในวันที่ 15 มีนาคม 2566 แล้วก็จะ โอนให้กับทายาทนะครับโดยจ่ายครั้งที่1นะครับโดยประมาณภายในวันที่ 25 มีนาคม 2566 ครับ จึงแจ้งพี่น้องอสสอสมที่เป็นสมาชิกนะครับรวมไปถึงคู่สมรสและก็พี่เลี้ยงด้วยนะให้ทราบโดยทั่วกัน สมาชิกเสียชีวิตรอบจ่ายเดือนมีนาคม 66 นี้ 792 รายนะครับหักเงินวันที่ 15 เท่ากับ324 บาท 72 สตางค์ และ ยอดหักเงินสงเคราะห์ต่อ1ผู้เสียชีวิตเท่ากับ41 สตางค์นะครับและก็ทายาทจะได้รับเงินสงเคราะห์โดยประมาณอยู่ที่ 546,432 บาท 42 สตางค์ครับก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับพี่น้องครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง YouTube หมอชาติอยากเล่าทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ